ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดหัวข้อยอดนิยมอะไรบ้างคะ
วันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะพูดก็คือการให้อาหารน้องหมาครับเป็นอาหารแบบไหนดีครับพี่
เรามาดูกันเลยค่ะ การให้อาหารน้องหมาหมายถึงว่าประเภทเหรอ
ใช่ครับใช้ประเภทอาหารแบบไหนดีอย่างเช่นเป็นอาหารเม็ดเป็นบาร์หรือว่าเป็นอาหารที่ทำเองครับ
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวนี้มันมีแบบคนที่เขานิยมนะแล้วก็แบบว่ามีความรู้ใหม่ๆเข้ามาในประเทศไทยเยอะ
ครับ
เพราะว่าอย่างเมืองนอกเขาก็จะมีปรุงอาหารทำเองแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยก็คือคนไทยก็จะไม่แน่ใจเนาะอย่างพี่เองพี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าพี่ทำอาหารให้น้องหมากินเองโดยที่ไม่มีอาหารเม็ดเลยเนี่ยมันครบสารอาหารหรือเปล่าสำหรับอายุ เพศแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บของน้องหมาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่3ประเภทนะคะก็คือมีบาฟก็คืออาหารสด ที่แบบเป็นอาหารสดเลย
ครับ
กับบาฟที่เป็นยี่ห้อที่คนทำขึ้นมาขาย แต่เป็นอาหารสดเหมือนกัน
อืม ครับ
อันที่3ก็คืออาหารเม็ด เราพูดถึงอาหารเม็ดเกรดพรีเมียมอย่างเดียวนะไม่พูดถึงเกรดธรรมดา
ครับผม
และก็เป็นอาหารที่ทำเองนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันก็คือ3หัวข้อแต่แบ่งเป็น4ประเภทเพราะบาฟมันมี2แบบก็คือสดจริงกับคนทำขึ้นมา
ทำ ครับผม
ถามว่าอาหารบาฟดีไหม ต้องตอบก่อนว่าอาหารบาฟเป็นอาหารสด ที่กินแล้วดี สำหรับน้องหมาถ้ามันสดจริง
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วตามสัญชาตญาณเดิมธรรมชาติเดิมคือน้องหมาเนี่ยเขากินอาหารสด
ครับ
เวลาเขากินอาหารสดแล้วเขาล่าสัตว์เองเนี่ย มันจะทำให้ผิวหนังแล้วก็หินปูนไม่มี
อืม
มันดีกับตัวเขาเองอะ
ครับผม
แต่สมัยก่อนน้องหมาเนี่ยระบบย่อยอาหารดิบ มันดีอยู่แล้วเพราะมันเป็นสัตว์ป่า
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้หมามันถูกบลีดพัฒนาสายพันธุ์มาแบบมานานมากเป็นพันปี เพราะฉะนั้นหมาสมัยนี้ หลายๆตัวนะคะหลายๆตัวอย่างหมาเราเองเนี่ย ไม่ได้ถูก ไม่เหมาะกับอาหารดิบ กินแล้วท้องอืด
อืมครับ
มีกรดย่อยยาก บางตัวก็อาเจียนก็มี และที่สำคัญคือในประเทศไทยเราเองเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าอาหารที่มันมาถึงมือเราอ่ะมันสดจริงไหม เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าเมืองไทยกฎหมายมันก็ไม่ได้แรงมากนะเรื่องอาหาร
ใช่ครับ
ทีนี้พอมันแช่แข็งมาโอเคมันอาจจะส่งมาจากตรงนี้พอมันแช่แข็งมันเอาออกมาจากช่องฟรีซเพื่อจะแบบย้ายที่นู่นนี่นั่นเราไปซื้อมาเราเอามาเข้าช่องฟรีซเราเอาออกมาเฮ้ยเราไม่รู้หรอกว่ามันมีพยาธิไหมมันมีแบบมันสดจริงไหมมันไม่ได้ไปล่าสัตว์จริงๆไงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ใช่ใช่ครับ
ตัวเราเองความคิดเราเองก็คือเราไม่ให้หมา เพราะว่าเราไม่ชัวร์
อืม
ส่วนอาหารบาฟที่มีคนปรุงขึ้นมาแล้วทำขาย เราก็ไม่เอาอีก เพราะว่าเราเคยเจอเหตุการณ์อยู่เคสหนึ่งก็คือของลูกค้าที่เขาให้อาหาร BARF ที่ซื้อมาจากยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง หมาเขาเป็นเบาหวาน
อืม
เพราะว่าเขามีปรุงใส่น้ำตาลใส่โยเกิร์ตลงไปให้เพิ่มรสชาติ ในตัวอาหารสดนั้น
อ๋อครับ
เราไม่รู้หรอกว่า ingredient ที่เขาเขียนข้างถุงหรืออะไรแบบเนี้ย มันจริงไหม มันอาจจะมี BARF ที่เขาทำออกมาแล้วดีก็ได้นะ ไม่ได้บอกว่าเอ้ยมันไม่ดีไปซะหมด
ครับ
แต่ว่าเราไม่กล้าไง
ครับ
ส่วนตัว เราไม่กล้าลอง ก็เลยคิดว่าเฮ้ยตัดปัญหาละกันว่าไม่เอาไม่ใช้
แล้วมันมีน้องหมาที่เหมาะกับการใช้บาร์กินไหมครับพี่
คือถ้าเป็นเคสที่เราแนะนำจริงๆ ลองเสี่ยงดูเนี่ยก็ไม่เสียหายก็คือเป็นหมากลุ่มที่เป็นคำถามที่เป็นหมากลุ่มที่มันเป็นพวก black skin อะพวกปอมเมอเรเนียนหรือไซบีเรียนบางตัวที่เขาเป็นโรคผิวหนังแบบเป็น
อืม ครับ
black skin เลย ลองไป search ดูนะ
อ๋อ
black skin ก็คือเป็นโรคผิวหนังที่มาจากฮอร์โมน
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวหมาพวกนี้เนี่ยลองใช้ BARF ดู เพราะว่ามันอาจจะทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็สร้างขนขึ้นใหม่ได้รวดเร็วขึ้น
ครับ
อันนี้เราลองไม่เสียหาย แต่ก่อนที่จะลองเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆ เอาหมาไปตรวจเลือดก่อน ดูค่าตับค่าไตเกล็ดเลือดทุกอย่างว่า เฮ้ยหมาเราเนี่ยผลเลือดถ้ามันยังไม่กิน BARF เนี่ยผลเลือดเท่านี้ พอเรากินไป3เดือน เราไปตรวจซ้ำอีกที กินไปอีก3เดือนเราตรวจซ้ำอีกทีว่าค่าไตขึ้นไหม หมาบางตัวกิน BARF แล้วค่าไตขึ้น
อืม
หรือว่าแบบกินแล้วท้องอืด
ครับ
ก็ต้องหยุดกิน
ครับ
ส่วน BARF เนี่ยก็ไม่ควรผสมกับอาหารเม็ดที่เป็นเกรดพรีเมียม เพราะมันเหมือนเราเอาเป็ดปักกิ่งกับขาหมูให้หมากินพร้อมกัน คือมันเยอะเกินไป
ครับ
มัน over พอมัน over ปุ๊บ การทำงานในร่างกายของเราก็เหมือนเรากินอาหารที่แบบ เอาของดีทุกอย่างมารวมกันในหนึ่งมื้อ มันทำให้ร่างกายเราไม่ดีอะ
ครับ
แต่ถ้าคนเรากินผักกินอะไรง่ายๆ มันก็ทำให้สุขภาพร่างกายดีกว่า ก็คืออันนั้นคือไม่ได้เลย BARF ผสมอาหารเม็ดไม่ได้เด็ดขาด BARF ก็ BARF อาหารเม็ดก็อาหารเม็ดแยกกัน ส่วนอาหารเม็ดก็คือโจโจ้เฮาเนี่ยเลือกอาหารเม็ดที่เป็นเกรดพรีเมียมให้น้องหมาเป็นหลัก
ครับ
เป็นหลักเลยก็คือเป็นเกรดพรีเมียมที่เป็นยี่ห้อที่เราผ่านการแบบทดลองมาหลายสิบปี ว่ากินได้กับหมาทุกๆตัวและไม่มีปัญหา
อืม
กับหมาทุกสายพันธุ์เพราะว่าเรามีลูกค้าที่จะต้องมากินอาหารยี่ห้อนี้ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นกว่าที่อาหารเม็ดยี่ห้อหนึ่งจะเข้ามาในโจโจ้เฮาได้เนี่ยยากลำบากมาก <laughs> เราต้อง test แล้ว test อีก test แล้ว test อีกก็คือถ้าเป็นเกรดพรีเมียมเพื่อนๆอย่ามองที่ราคาเป็นหลักนะ
ครับ
เพราะจริงๆโอเคของถูกไม่มีดีของดีไม่มีถูกอันนี้จริง แต่ของดีบางยี่ห้อที่มันแพงไม่ได้เหมาะกับหมา
อืม
กินแล้วมันก็ไม่ดีกลิ่นก็เหม็นก็มีเยอะแยะนะ จริงๆเอาไว้เดี๋ยวเราจะทำอีก topic หนึ่งมาพูดเรื่องอาหารเม็ด
ครับ
แต่ว่าเราก็เอาเป็นว่าเราเลือกเกรดพรีเมียมละกัน ที่เราทดลองให้หมากินแล้วหมาเราเนี่ยไม่แพ้ผิวหนังดี กล้ามเนื้อดี ขับถ่ายดี กลิ่นดีอะไรพวกเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราแบบเป็นพื้นฐานง่ายๆที่เราจะเลือกอาหารเม็ด
ครับ
อ่ะ แล้วก็มาถึงอาหารปรุงเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เริ่มมีการแบบปรุงเองเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะก็คือเริ่มมีการปรุงเริ่มมีบางยี่ห้อทำเป็นอาหารปรุง
อืม
สุก แล้วก็พร้อมกินให้กับน้องหมาหลายยี่ห้อ
ครับ
ซึ่งพี่ก็แบบเป็นที่ปรึกษาให้หลายยี่ห้อเหมือนกัน ถามว่าปรุงเองดีไหม แน่นอนเป็นอาหารต้นทางก็คือต้องดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่อาหารต้นทางที่ดีที่เราทำเองคือเราซื้อสดๆมาทำเองแต่พวกนี้ก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดก็โอเคระดับหนึ่งเพียงแต่ว่า ถามว่าอาหารที่ปรุงเองแบบนี้ปรุงสุก อย่างตัวส่วนตัวเรานะเราก็ยังผสมอาหารเม็ดอยู่
ครับ
เพราะว่า เรา คือแน่นอนว่าอาหารเม็ดเนี่ยกินแล้วอยู่ท้อง แต่พอเราไปกินอาหารปรุงสุกอย่างเดียวเลยแบบเราเลือกอาหารปรุงสุกอย่างเดียวเลย น้องหมาบางตัวเนี่ยเขากิจกรรมเยอะไงอย่างไซบีเรียนเราเนี่ยมันกิจกรรมเยอะต้องวิ่งต้องทำฝึกต้องขึ้นลู่วิ่ง มันก็อาจจะหิว เหมือนกับมันไม่อยู่ท้องอ่ะ
อืม ครับ
เราก็เลยผสมอาหารเม็ดด้วยอาหารที่เราปรุงเองด้วยแต่ถ้าเราปรุงเองที่บ้านโดยไม่มีความรู้ ยังไงก็ต้องผสมอาหารเม็ด
ครับ
เพราะว่าสารอาหารไม่เพียงพอแต่ถ้าเราซื้อจากยี่ห้อที่เชื่อถือได้ที่เขาปรุงสุกมาเป็นยี่ห้อที่เชื่อถือได้ และเรา make sure ว่ามันกินแล้วเราทดสอบไปแล้วเฮ้ยกล้ามเนื้อมันก็ยังโอเคนะจากที่มันเคยกินอาหารเม็ดแล้วแบบกล้ามเนื้อมันแน่นๆเนี่ยแล้วพอมันไปกินอาหารปรุงสุกอย่างเดียวสัก6 เดือนกล้ามเนื้อมันยังแน่นอยู่ บางตัวกล้ามเนื้อมันพอภาษามันเพียงไม่มันอาหารมันไม่เพียงพอและกิจกรรมเท่าเดิมอะ และกล้ามเนื้อมันไม่เหมือนเดิมอะแสดงว่ามันก็ไม่พอใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับ
มันก็ต้องเสริมไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ว่าเราจะใช้อาหารแบบใดก็ตาม แต่อาหารปรุงสุกผสมอาหารเม็ดได้ไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ถ้าบาร์ผสมอาหารเม็ดไม่ได้
ครับ
แต่ไม่ว่าจะใช้อาหารประเภทไหนก็ตามที่พูดมาทั้งหมด เราต้องทดสอบกับหมาเราเอง เพราะว่าไม่มีใครบอกคุณได้ดีเท่ากับหมาของคุณเองไม่ใช่ว่าอาหารยี่ห้อที่ครูโจอี้ใช้ หมาเรากินแล้วสวยหมาของคุณกินแล้วจะสวยเหมือนกันเพราะว่าเขาอาจจะแพ้ยี่ห้อนี้ก็ได้
ใช่ครับ แต่ละตัวไม่เหมือนกัน
ก็เหมือนคนเรา เราแพ้กุ้งอีกคนนึงไม่แพ้กุ้ง ทดสอบแล้วก็ลองเทสดูตรวจเลือด สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเช็คจากเลือดค่ะ โอเคไหม
ครับ
เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เลยในการเลือกอาหารเพราะว่าแต่ละตัวก็อาจจะกินยี่ห้อต่างกันไม่เหมือนกัน
ชัดเจน ใช่ใช่ใช่
บางตัวแพ้บางตัวไม่แพ้
ใช่แล้วก็มีเกรดพรีเมียมเยอะแยะเลยที่แบบก็ไม่ได้ดีอ่ะกินแล้วหมามันก็ไม่ได้ดีก็ยังขนร่วงก็ยังแบบที่มันแพง over เพราะเดี๋ยวนี้มันมีอาหารเม็ดยี่ห้อหลายแบบแปลกๆใหม่ๆเข้ามาเต็มเลยเราตามไม่ทันเหมือนกันเอาจริง
ผมก็เลือกใช้ยี่ห้อเดิม
ส่วนอาหารอีกอันนึงที่ขอพูดนิดนึงอาหารเปียก
ๆเอาอาหารเปียก
พวกอาหารเปียกอาหารซองอาหารกระป๋องเนี่ยไม่แนะนำเลยค่ะเพราะว่ากินแล้วพวกนี้กลิ่นมันแรงแล้วก็มีมันกลิ่นมันเค็มอ่ะกินแล้วไม่ค่อยดีกับ
ครับ
ไตอะไรพวกนี้จริงๆไม่จำเป็นปรุงเองถ้าเกิดหมาบอกเฮ้ยหมาเบื่ออาหารกินอาหารเม็ดเบื่อ
อืม
ปรุงเองแล้วผสมให้มันค่ะใช้มันแครอท ไข่สุก
ครับ
ได้หมดหมูไก่ได้หมด เนื้อได้หมดถ้ามันกินเนื้อได้
อืม ได้ครับ
กินปลาก็ได้ค่ะ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจิตวิทยาไม่ยากหากเรียนรู้ด้วยหัวใจค่ะบ๊ายบาย